สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone มาพบกันอีกแล้วช่องจอนนี่บายเกินเนาะหลังจากที่เราเดินทางมา จากระยองไปกรุงเทพแล้วก็มาลาวมาถึงบ้านต่างหลังเมื่อคืนนี้ครับ วันนี้ เราจะไป ลุยธรรมชาติ เดี๋ยวจะไปนา ไปดูควายไปดูทุ่งนาไปหาแม่ปีใหม่ แม่ปีใหม่ไปเลี้ยงควาย เราจะไปนั่งเล่นกับเขา แล้วก็ รถที่จะไปนาได้ ตอนหน้าฝนที่เราก็คือเวฟเท่านั้นครับ <laughs> เวฟเท่านั้น คันแรก เติมน้ำมันก่อน น้ำมันรถเดี๋ยวค่อยเติมตอนเย็น เติมน้ำมันคนก่อน
<laughs> น้ำมันคนไว้เติมตอนเย็น เติมน้ำมันรถก่อน
อ๋อเหรอพูดผิด
เสียดายเนาะพี่น้องทุเรียนบ่สุกเนาะว่าสิเอาทุเรียนหน่วยใหญ่ไปผ่าให้อีแม่กิน แต่ว่าเราก็เอาไปแล้วล่ะพี่น้องตัวมันสุก มื้อเช้านี้ เงินทอน ไป
เดี๋ยวไปดูกันว่า จะ มีเปื้อนโคลนบ้างไหม
จะล้มไหมเนาะ
มาเอาขวดน้ำมาใส่นี่
ใส่ข้างหน้าก็ได้ อันนี้มีกุ้งเนาะพี่น้องสิไปปิ้งให้อีแม่กินในถุงยาง
ปึ๊บ
ไหนไหนขอดู อันนั้นหน่อยค่ะ
รุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุด ไม่ต้องมีกุญแจครับ เปิดสวิตช์ปึ๊บ แล้วก็สตาร์ทอัตโนมัติเท้า ปึ๊บ
ไหวไหม อยู่ได้ปะแบบนี้
ไหว โอ้สบาย
สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อพี่น้อง
เรา ขี่ดีๆพอไม่ใช่รถเรา ไปเรื่อยๆ โหบรรยากาศคน เฮ้ยทางไปนาดีตาย เอาแลมโบกินี่มายังได้เลย อู้ดูสีน้ำดิ เป็นไง เมื่อคืนนี้มาตอนมืดผมบอกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้จะไปเล่นน้ำ ดูสีน้ำดิ
น้ำมันขุ่นค่ะ ช่วงนี้ กะเขาเจ้าจนยาวเบิดแล้วพี่น้องไก่สิได้ดำหน้าละ
โหบรรยากาศ สุดยอด
เป็นตาย้านอันนี้พี่น้องตะลิงเซ่มันอยู่น่ะ น่ากลัวมาก
ไม่ต้องกลัวอย่างน้อยก็แค่หล่น โหน้ำซัดถนนมาเนาะ
ค่ะ
กลัวอะไรไฟฟ้าเหร
ไปแล้วบ่
ย่างก่อนเออ
ทางเปื้อนมาก พี่จอนนี่คะ ตอนบ้านพี่เด็กๆก็เป็นแบบนี้ปะ
ไม่ถึงขนาดนี้อ่ะแต่ก็ เป็นบางหมู่บ้านที่เป็นดินแบบนี้
ค่ะ
เฮ้ยยางแบนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นยังไงเหรอคะ
แบน อ๋อไม่แบนไม่แบนใช่ เป็นยางแบน
มาเมื่อคืนนี่ <laughs>
วินมอเตอร์ไซค์ไหมครับ
ปวดท้องแล้วเนี่ยยังเดินไม่ถึงนาเลย
หนูนั่งไหนนั่งกระต้า
ไอ้บอบมา
มาดูว่าทางยาทางไง
บ๊อบ
ไม่ได้มาค่ะ
นั่นแหละหลอกกันอีกแล้วไอ้บอบ
อ๋อจนเขาจะดำแล้วพี่น้อง
เขาดำเลยนะ
โอ้โห โอ้โห อ้ายไปไม่ได้ค่ะ ไปไม่ได้ค่ะ ต้องถอยกลับ
ได้
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ เขาต้องเดินขึ้นข้างบน เขาต้องไปจอดรถไว้ข้างบน
นะ
ถอยก่อนค่ะ ขึ้นเทิงขึ้นเทิง โมเมนต์ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้ หมายถึงคนค่ะขึ้นเทิงพี่จอนนี่หารถไปเบียดอยู่ผู้
เออไปเบียนของช่างอยู่ตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ไม่ใช่รถวิบาก
คนขึ้นหันละ
เอาหลักนี้ออก
ฮะ
เอาหลักนี้ออก
อ่ะ ค่อยๆนะ ลงก่อนไหมคะ ทางหน้ามาบ่ได้เนาะพี่น้องแบบ จอดรถไว้นี้ไหมคะ เดินไปดีกว่า มันจะถึงแล้วอ่ะ ไม่ไกล เนี่ยแหละ
อะไรก็ได้ ได้ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
รถจอดทิ้งไว้ตรงนู้นแล้วทุกคน กลัวรถเขาพังเนาะเดินเอาดีกว่า
ไอ้พังไม่เท่าไหร่แต่ขี้เลนติด
<laughs>
กดบนหรือยังอ่ะ ไม่กดบน
มาพี่เถย เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำมา
ไม่เดี๋ยวปีใหม่ถือนะ
เอาก็เห็นไม่ลง ต้องไปนั่งศึกษาอีกศึกษา
เคยมาไหมเนี่ย
เนี่ย
พี่ใหม่เคยมาแถวนี้ไหม
ฮะ พี่อะเคยมาเปล่า
<laughs>
อ้าวตอนนี้ยังไม่เคยมาเหรอ
เคยมาครั้งหนึ่งครับ ครั้งสองครั้งเนี่ย
ครั้งนี้น่าจะครั้งที่3พี่
ผมเคยมากินข้าวครั้งหนึ่งที่อร่อยที่สุดในชีวิตก็ที่นี่แหละครับปิ้งไก่
เฮ็ดนะบ่ออก
น้องเงาหน้านี้ให้ใครจะออก
เออ รูปร่างเป็นไงเนาะเห็ด
เห็ดเผาะใช่ปะ
ไม่สวย
น่าจะบอกมั้งฝักน้ำถ่วมมัน
เดี๋ยวถ้าเจอแดดรู้จะบอกแต่ถ้าน้ำท่วมนี่โคลนมันก็โปะขึ้นอีกหน่อย
เจออะไร หน่อไม้
เจอหน่อไม้ค่ะแต่ว่าเขาขุดไปแล้ว
เอาใหม่แล้วโกโก้
เจอหน่อไม้แต่เรามีคนขุดไปแล้ว
ไปหาหน่อไม้ปะ
ปะ หาหน่อไม้หาเห็ด โหน่ามีผึ้งเนาะ ถึงแล้วทุกคน เถียงนา ปวดขาด้วยโดนกุ้งตำ
บ่อ
หอดแล้วพี่น้อง
อ๋อดึกบ่
หอดบ้าน
ดึกแค่นี้ขา
หอดหน้า
นี่เด้นี่เด้สวม
อีแม่ออกมาหน้าคนเดียวหอดเที่ยวหอดใช่แม่
นี่เด้สวมเตียง
เออถมหอดเตียง
นายควาย
ว่ามันเอานะ
ควายอยู่ หัวหน้า
ป่วยผลมาจะเขียนมันเดียวนี่
อีแม่ไปเขียนเดี๋ยวพี่ไปเขียนควายนะ
เอามะละกอเขาคือเป็นเลยหนู
เขียนควายให้แม่หน่อยนะ
มะละกอใหญ่อยู่บ่
ขี่เลยแต่พี่ขี่
พอตำ
หลัง
อ๋ออยู่ไหนอ่ะไม่เห็นเลย โอ้อยู่ปุ่น อยู่บ่ไกลๆไหม
ขี่ลุยมาเลยนะอ้วอ้วอ้ว
ขี่ยังพี่ ควาย พี่ขี่ควายมาด้วยบ่
ไม่ตอนนี้
อ่ะ เดี๋ยวปีใหม่จะปิ้งกุ้งให้แม่กิน
ใช่พี่กี่ พี่ชินั่งเปตัวนี้นี่ตัวนี้หายเดือด นั่งเปตัวนั้นเอามานั่งเดี๋ยวหนูสิไปนั่งตัวนี้เอง เสียสละ เสียสละให้
สวัสดีแม่ มาสิปลุกมื้อเช้า
นะ
ผู้ที่ถามบ่ปะสิเมื่อนะบ่ทันได้เมื่อเออบ่กวนดอกคันบ่บ่เมื่อ
อุ้ย ยัง เอเธอกะบ่ได้นอนเบิดคืนเนาะเฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดคืน
ว่าสิเอาทุเรียนมาเนาะพี่น้องแต่ว่า
ทำงานเช้ารอเลย เฮ็ดงานเช้าเลย
ก็เลยว่าเออคันว่าบ่เมื่อแล้วก็บ่ปลุกดอกบ่กวน
มันบ่ทันได้สุกนะมันแข็งแห้งก็เลยบ่ได้เอามา
ออกมานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัดไม้เขาทำไมอ่ะ ปีใหม่ตัดไม้ไปทำ เอาไปทำไม้งาม ปิ้งกุ้งให้แม่กินเนาะ
ไม้หีบ
ไม้อะไรนะ
ไม่หีบ
ไม้หีบ ก็ไผ่บอกว่าฉันอยู่ของฉันดีๆปีใหม่กลับมาบ้านโดนตัดเลย โอ้ก็ไผ่นี่งามนะดูดิ งามเนาะ
งามค่ะ
ไม่ใช่ คนตัดไผ่อะงามเนาะ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าลอยอย่าลอยอย่าลอยกดไว้ก่อน
มันใหญ่เกินไปเนาะปีใหม่ตัดเนาะ
อ้าวตัดมาแล้วก็ใช้เลยเสียดาย
ฟ้ามันเล็กมันผ่าไม่ได้ค่ะ
ฮะ
มันฟ้ามันเล็กปีใหม่ลืม
โอ้โหเสียดายพี่ใหม่
เอาไว้ทำครั้งหน้า มันผ่าไม่ได้
พี่ก็คิดว่าจะเผาข้าวหลาม
นี่เอาลำนี้
ธรรมชาติมากนู่นไงวัว
ว่าเอออ่า
เอามาแล้วเจ้า
ปีใหม่จะไปพม่าเนาะวันนี้
โอ้ยแม่แล้วให้เสียของเรา
ย่างกุ้ง
บาทอันทุเรียนเขาก็เอามาอันนึง กินเกือบบัวบัวนี่
ไปทำอีว
ย่างกุ้งให้แม่กิน
อีเมลเราเนี่ยเราลงมาเราเห็นเราก็เตรียม
พวกเจ้ามาทางไหนข่อยไปย่างหน้ามึงแน่พู
ระวังมันปักนะ
โอ้ยคอยชีโทรบอกเจ้านี่
ข่อยสู้อ่ะ
ไปย่างดูใส่
เพิ่นย่างเบี้ยขึ้นเทิงเห็นว่าเพิ่นทางค่ะเบี้ยขึ้นเทิงหน้าบ่ท้องค่ะดี
บ่ได้คืน เบิ่งขาข่อย
จะไปขอมาแล้วพี่วันวันนุสิโทรหาพี่นุ่นจะได้เราก็ต้องผ่านดีโกงนะ
พี่ก็บอกว่าไม่ละไม่ไอ้หนุ่มมันเห็นน้ำแล้วคงหาทาง
ไปย่าง
หวยบ่
เสี่ยงไป
ย่างป้องอะไรนะย่าง
ย่างโป่งอะเด้ไม่จริงไม่สมเบี้ย
ย่างคงย่างได้ใส่
มึงอันนี้ทางย่างลงมาตะนู่นนะ
ย่างลุยโป่งมาเลยตามโป่งมาเลยเด้
โอ้ยว่าผ่านนะเด
เอาไม่เอาอีกเหรอ
เอาสองหีบ
เออ
้
ค่ะ
งะเดี๋ยวบอก
อ๋อ
โอ้ยหนูก็ยืนดูหนูก็บอกใครจะมาบอกเขาไม่เดินมาทางนี้เขาเดินมาอีกทางทำไงเออเอ็งดูอยู่ทางนี้เข้ามาข้างหลังทำไง หมด
ขลังเป็นห้วย
ฮะ
ขลังเป็นห้วยแล้วสุพี่ได้ยินเสียงน้ำตามตามมาต้องมาอะไรก็ดังนะ
ของนะ ตอนฮ้อน
The best the best
โอ้ยทำห้องน้ำจริงก็ต้องขุดต้นมะกอออกอะเด็ก
ต้องเห็ดอีกหนึ่งหีบค่ะ
ทุกคน กุ้งขายไงครับแม่ค้า
ไม้ละ5 บาทค่ะ
อู้พี่ตาลมา5 บาทมาแล้ว
แล่นใส่เดี๋ยวแล้วข่อย
เออ
สิแล่นเดี๋ยวแล้วข่อย
วิ่งใส่คนแรกเลยอ่ะ
สิแล่นใส่เดี๋ยวแล้ว
เสื้อนี่ขี้เกียจ นอนผู้เดียวนอนอะไรนี่
มันยังก็เว้นค่ะ
มันบ่มีผู้ปลูกเด้เมื่อมาห้อย
มีแต่สินอนเว้นแล้วอยู่นะ
ห้วยอยู่ใส่เห็น
พี่ตาลเรามีกันคนละเมนูแล้วเราล่ะ
เขาต้องแข่งกัน
เรารอชิม
เราลองยิ้ม
เขาต้องแข่งกัน เขาใครสิแซ่บ
อันนี้อะไรเนี่ย
ฮะ
นี่อะไร
น้ำจิ้มไง
อ๋อน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำแจ่วหวานเนาะพี่ ถือกุ้งออกมามาปิ้งให้แม่กินแล้วออกมาหน้าบ่ค่อยได้กินอาหารทะเล
นี่ก็สิตำมาหุงให้อีแม่กินเลย
อืม
โอ้ยแม่ต้องบ่มักหรอก
โอ้ครก
อีแม่
เฮ้ยครกแบบ สุดยอดอ่ะ
น่ารักแต่อ่อนด้วยแอะ
โคกไหม
ตำไม่ต้องกลัวแตกเลยครกอันนี้
แม่โคกนี้มันจะปีเลย
เท่าไรปีมันก็บ่แตกโคกอัน
เนาะ
โคกล้อ
จะว่าแต่ข่อยเกิด
มันเป็นโคกหินโคกหล่อเนาะมัน
มันยังอยู่คือเก่าไหมมันบ่มีแตกบ่มี อีหยังว่าเขาเอิ้นทะลุ
โคกอันนั้นนั่นแตกเท่าไรหน่วย
แดงๆนะแม่นะพวกดินนะ
โคกดินน่ะ
เออโคก
อันนี้เอียงก็เอิ้นอีกตัวนึง
อื
คิดว่าสุกแล้วปะ
ม
ทน
หรือว่าอีกแป๊บนึง
อันนี้ยิ่งไม่แตก
เดี๋ยวเดี๋ยว อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
อีกนิดนึงเนาะ
อ้าวซอยไม่ได้
อันนี้บ่ทันได้ผ่า
อันนี้น้ำธรรมชาติ
แล้วละพี่น้อง
ตอนนี้เอาให้แม่กิน
น้ำฝน
อันนี้จะกินหรือแม่จะบ่ต้องผ่า
เดี๋ยวฝน น้ำฝนน้ำรองน้ำฝน <laughs> มา
โอ้โห ดูน่ากินเนาะ
สับ
อู้
โอ้ เตานั้นมันหอม ผีแล้วผีแล้วของแสบหัวกุ้งมัน แสบๆเด้อทางน่ะแสบๆเด้อ
ใช่ใช่
เออ
ทางนี้มันต้อง เลียมือของทางแซ่บ ตำบักหุ่ง
ตำทั้งทีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือ
อืม
เป็นอาจารย์ เนี่ยมันเป็นไงอาจารย์
กุ้งตัวใหญ่
แสบอยู่บ่แม่
อ๋อไม่ได้อืมที่ทีมนี่ป่ะอืมนู่นอืมกุ้ง ดูนะไปแล้ว
เออดิสันแหละ
สาวสก้อยเอามาให้เอ้ยสาวปีใหม่เอามาให้แม่ที่นาปิ้งกินที่นา
เห็นนะบ่เตาดินจี้เก่าแต่กี้แม่มีเตาดินจี้อะ
มันเป็นป่าเหรอ
ป้า
เดี๋ยว รอช็อตต่อไป
ต่อไป
นี่หัวกุ้งนี่แม่มันแต่ทีนี้แสบ
เฮ็ดเรือนบ๊อบบี้หัน ดินจี้ตัวเองนะหันปั่นเอง
ย่างหมักทุเรียนเนาะหมักทุเรียนโบท่านได้สุกพี่น้องแข็งแข็งเลยก้อยอาจสิมากินมาจังแข็งแข็ง
มักละคออะไรเนี่ย
มันกุ้งพี่น้อง
บอกให้บอก
อืม
ไอ้หมักอังซักผ้าบนเนาะในหมักปวดหักใส่ซองเสือขึ้น
กินได้มันแน่นท้อง
อืมมีจังหวะด้วยตึ๊ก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 
มันติดตามตัวตั้งโปรแกรมมุมสูงมุมต่ำมุมอะไร ไม่ต้องถือนะเราเดินไปไหนมันก็เดินตามเรา จริง
คือสิแพงเนาะจ้ะพี่
น่าจะมา20,000 20,000กว่า ก็พอๆกับกล้องนะ แต่แพงกว่านิดหน่อย
เป็นสันละ
แต่พี่ว่ามันสะดวกนะ
มืออาชีพว่ะ
เราไม่ต้องถือแล้วเราได้ภาพมุมต่ำ
ตามหน่อยตัวนี้ ใส่อีกก็ได้ถ้ามันอยาก
อื้อหือ
ตำซองเครื่อง
ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยกินนะแต่ทำไมน้ำลายไหลจังเลยอ่ะ
ตามสองรอบก็ได้
ตามสองดอกก็ได้ เห็ดสองจานให้ตามให้
มันแบบว่า ด้วยบรรยากาศเนาะ อยู่ไทยมันของกินหลายก็จริงแต่ว่ามันหลายเกินจนเฮาบ่ฮู้สิกินหยัง
แม่น เอาเดือกโผดเนาะ
อยู่ลาวยังว่ามันบ่มีแนวกินนะพอมีหน่อยหนึงเฮาก็
มาแต่
ปีใหม่โชว์ตอนแรกนึกว่าสาวนุ่นจะต่ำ
ทำได้แตก
พ่อแม่พี่น้องอาจจะตาลายหน่อยนะคลิปสาวสกอยช่วงนี้
สิมึง
ชิมเบิ่ง
อยาก
ชิมเบิ่งก่อน
นะขออนุญาตใส่มือเด้อดังก็ได้
เป็นไง
ครับ
ขาดยังอร่อยน้ำตาลจักหน่อยนึงก็ได้ เอาไปเปรี้ยวเปรี้ยวหวานน้ำเปรี้ยวหวาน
ผิดปกตินะเนี่ยปกติต้องเติมผงชูรสหน่อย
เกินไปแล้ว สามีบอกช้านี่ไง
เพราะว่า
อ๋อ
ปรุงไปปรุงเรียบร้อยได้เฮาตามเธอเดียว
อ๋อเขาปรุงไว้ก่อนแล้วอ๋อ
จ้ะเฮาตามแบบ ตามสองรอบจ้ะ
เอา กินเลยค่ะ
เอาเลยแบบนี้
อืม
ลุย
อืมหื
พริกอันนี้เหมือนเขา
อ
กินไหมคะ
เห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวค่ะแค่พริก
มาครับทุกคน
เออเชื่อมากเลย
มาเด้อ ตำหุงอยู่เที่ยงหน้าแซ่บคือเก่า
อันนี้มื้อบ่าย
มื้อบ่ายอันนี้
เผ็ดไหมส้มตำ
มือบ่ายดูมือค่ำ
ไม่เผ็ดค่ะ
อืมโอ้มีหน่อไม้ด้วย
เผ็ดแบบพอดีพอดีอร่อย
หน่อไม้หวานหวาน
ดูมันกุ้งก่อน
บรรยากาศแบบนี้หาใส่บ่ไหลเด้ยุงเทพบ่มีแล้วเนาะ
มันแสบก็บรรยากาศเนาะ
อ่ะ
รสชาติมันก็บ่ได้เป็นไร
กินยังกะแซ่บเด้
กินยังกระแสบ
แม่เราไปเขียนหัวแล้วล่ะ
ขนาดกินอยู่เพื่อนยังบ่แซ่บเลยเขาเต็มแต่อยู่เพื่อนมากินอยู่หน้าแซ่บเซ้ย
หนูยังมากิน มือเสาไปกินเขาเลยเสาเลย
เออ อ่ะ
ถึงมากิน
ข้าวเหนียวมันไม่เป็นก้อนนะ
แถมยังได้เดินออกกำลังกายอีกเนาะ
เขาแจก
บรรยากาศดีได้เดินออกกำลังกายอีก
รัฐบาลแจก
เขาเรียกเขาแจกเลยจริง
ข้าวแจกมันก็เป็นแหละต้มเหลา